ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการรีวิวในส่วนของน้องแชมิน costume ที่ 1 ไปนะครับก็นะก็บอกเลยว่า skill เนี่ยค่อนข้างที่จะ combo กันได้ดีนะครับผมและในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ในส่วนของแชมิน costume ที่ 2 กันแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะมีผลนะทำให้น้องเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับแชมิน costume ที่2นะครับแต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งใดนะครับผมขอขอบคุณนะครับน้องฟ้าอีกเช่นเดิมนะครับผมที่ให้ ID เรามายืมรีวิวน้องแชมินในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าเปจัดหนักจัดเต็มจริงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ costume 1กับ costume 2นี่ สุดจริงๆนะครับสำหรับน้องฟ้าของเรานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนความสามารถของเจ้าตัวน้องแชมินในส่วนของ costume ที่2กันดีกว่านะครับผมว่าจะทำให้ตัวน้องแชมินเนี่ยเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยความสามารถของ costume ที่2นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโอกาส 60% นะครับป้องกันการขโมย marble นั่นเองก็ตัวน้องแชมินเนี่ยถ้าเป็นของเกาหลีเนี่ยมันก็จะมีติดในส่วนของเจ้าตัวการขโมย marble อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันไทยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ costume นั่นเองนะครับผมและจี้ที่ผมใช้เนี่ยก็เหมือนจากEP ที่แล้วนะครับก็จะเป็นเกาะลอยฟ้ารองเท้าหมวกโล่แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกเรืออวกาศนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับว่าน้องแชมินเนี่ยจะโหดมากน้อยแค่ไหนนะครับผม let's go ครับ ก็มาอยู่ในส่วนของเกมแรกนะครับผมตอนนี้เราเจอกับน้องยอมดี้นั่นเองนะครับก็มาดูกันว่าประสิทธิภาพ ไม่ใช่ยอมดี้สิยอมรายอมดี้นั่นมันตัวตีบอสนะก็ความสามารถนะครับของเจ้าตัวยอมราเนี่ยมีในส่วนของการขโมย marble นะครับ ก็มาดูกันว่าเจ้าตัว costume เนี่ยจะออกมากน้อยแค่ไหนครับออกดีออกน้อยแค่ไหนเนาะเริ่มต้นมาครับเราได้เปิดก่อนนี้ขออนุญาตสร้างสามหลังแล้วโอ้โหแป้นปลาหมึกไม่ติดแป้นปลาหมึกไม่ติดไม่พอโอ้โหทอยโคตรจะเน่าทุกคนอะไรครับเนี่ย แป้นออกไหมระเบิดสีออกโอเคได้สร้าง landmark ครับโอ้โห มาปุ๊บก็ทอยเน่าทันทีรู้ชะตากรรมของเกมนี้เลย12มาจากยอมรานั่นเองนะครับผม จี้ผมก็เซตประมาณนี้นะเฮ้ยชอบแคปชั่นนะชอบก็จัดประหยัดทำไม <laughs> ชอบอ่ะ นะ ยังไงต่อครับสำหรับยอมลาโอเคเขาก็ทอยพลาดเหมือนเรานะครับผมขอเบิ้ลสองขอหลังนะโอ้แล้วก็ลอยฟ้ามึงไม่ออก แล้วกูทอยสองออกค่ะเจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์กดแชร์มา ระเบิดสีคุยกันหน่อยขโมยมาเบิ้ลออกไหมโอ้โหขโมยมาเบิ้ลไหมออกครับผมอุ้ยออกสินี่มีการโจมตีจากการระเบิดสีนะครับเรียกการ์ดนางฟ้า ว่ายังไงเจ้าตัวยอมรานางฟ้าต้องหลุดแล้วแหละช็อตนี้หลุดไหมหลุดไหมฮัลโหลกำลังเลือกระหว่างกู้กับล้มละลายสักอย่างเพื่อนสักอย่างโอ้โหเพื่อนแทนที่เพื่อนจะใช้นางฟ้าเพื่อนเลือกกู้เพื่อนใจสู้เหลือเกินและเพื่อนมาตรงนี้สร้างอัญเชิญนรกทันทีและจบ turn ฝ่ายตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ขออนุญาตทอย12หลังไปก่อนนะครับและเราจะมายังพื้นที่12แหละถูกแล้วนะครับมาสร้างโอ้โหแม่งเอ้ยแปลนไม่ออกถอยหลังถอยหน้าถอยหลังไปก่อนขออนุญาต warp มาตรงนี้แล้วกันนะครับเราจะใช้ความสามารถระเบิดสีเรียกเงาออกไหมเงาบอออกกูยังท้อเลยฮัลโหล3โอ้โหทอย2ออก3เจริญ ดีนะที่เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เราทอยเหมือน2รอบไหมนี่แล้วเรียกเงาออกไหมโอเคเรียกเงาออกต้องสาบให้เป็นหุ่นก่อนใช่ไหมเนี่ยถึงจะเรียกเงาออกเนี่ย กว่าจะออกนะครับนันนี้นางฟ้าต้องหลุดแต่ว่าตัดนางฟ้าออกโถแมงได้ทาสีแล้วเราขออนุญาตกลับมาเมืองนี้เงา เอ้ยฮัลโหลเงาไม่ออกอีกแล้ว อะไรก่อนทำไมเงาไม่ออกอีกแล้วอ๋อออกเมื่อกี้นึกว่าไม่ออกมันติดหมวกกำแพงเหล็กก็งงนะครับนึกว่าเงาไม่ออกยิ่งมีปมไงมีปมไงกับ skill ไม่ออกเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตทอย12หลังก่อนแล้วกันโอ้โห อะไรมันจะเน่าในขนาดนั้นฮัลโหลมาตรงนี้เงาออกไหม เงาบ่ออกแต่มาโดนดูดโดนสาบแบบนี้ก็มาคุยกันหน่อยเมืองแพงไหมโอ้โห 41M ครับแล้วมันทาสีรัวๆเลยไงท่านผู้ชม2มาจากน้องยอมรา ยังไงดี โอเคสร้างโอ้โหโล super shield ออกนะครับไอตัวกันขโมย marble ไม่ออกแต่ว่าโล super shield ก็น่าจะออกอย่างแรกปะ แต่ความจริงมันต้องกันขโมย marble หรือไงนั่นแหละ ต่อไม่ได้ซีเรียสโอ้โหกูต้องทอย12ใช่ไหมเนี่ยดีนะมันทอยออก12ถ้าทอยไม่ออกนี่จะด่าให้3หลังออกหน่อยลูกโอ้โหแล้วประเด็นคือเกาะลอยฟ้ากูเงียบกริบนะครับผม เป็นสวยงามพระราม2ระเบิดสีโอ้โหระเบิดสีไม่ออกกูเหลือจะเชื่อ skill ลำดับการใช้ skill มานี่หน่อยมาสร้างยิงระเบิดสีมาคุยกันหน่อยและ triple victory โอ้โห จะเล่นล้มแต่เป็นวิกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผม โอเคครับตอนนี้เรามาเจอกับน้องแชมินนะแชมิน versus แชมินมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะเขาเป็นแชมินไม่ใส่ costume นั่นเองนะครับผมก็เขาเนี่ยได้เปิดก่อนนะเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเขานะครับเว้นแต่จะทอยลูกเต๋าเน่าเหมือนตาเมื่อกี้เนี่ยถ้าทอยลูกเต๋าเน่าเหมือนตาเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่เอานะฮัลโหล12มาครับสำหรับแชมินตัวปกตินะโอ้โหเขาสร้างไว้ตรงนี้ว่ะเขาเป็นอยู่นะถ้าเขาจะสร้างแบบนี้เนี่ยโอ้โหแต่แปลนเขาบอออกแล้วบอกยังไง ยังไงดีครับ2มานะหูทอยแม่นอยู่นะเจ้าตัวแชร์มินตัวนี้นะครับผมไม่ warp แน่นอนแบบนี้แล้วก็น่าจะมาสร้าง land นะดูทรงนั้นเลยครับสร้าง land แล้วก็จะใช้ความสามารถระเบิดสีเลือกสร้างหลุมดำไว้ก่อนระเบิดสีมาตรงไหนดีจ้าแชร์มิน วางไว้ตรงไหนครับโอเคเขาวางไว้ตรงนั้นนะครับได้ในส่วนของบัตร drop นะหลุมดำช้อนไว้ทันทีนะครับผมแล้วก็มาโอเคเขาทอย3นะนี่เขาน่าจะระเบิดสีอีกรอบไม่ก็น่าจะมา land ตัวเองบ้างแล้วก็ใช้ความสามารถระเบิดสีนะ นั่นแหละใช้ความสามารถระเบิดสีอ้อแล้วก็ลืมบอกไประเบิดสีเนี่ยเจ้าตัวเนรเทศเนี่ยไม่มีผลนั่นเองนะครับผม ยังไงดี โอเคเขาไว้ตรงนั้นใช่ไหม ระเบิดสีในประเทศไม่มีผลนะ12ไป12สวยงามพระราม2เนี่ยอยากได้แบบเนี้ยขอแบบนี้ได้ไหมชอบมาชอบมาทอยมาตรงนี้ครับแล้วก็สร้างแลนไม่ออกเบิ้ล2ไป โอ้โหกูทอยเบิ้ล2มึงออกสี่กูละเหลือจัดเพื่อจริงๆนะมาระเบิดสี มาโดนไหมโดนแหละช็อตนี้โจมตีระเบิดสี โอ้โหกว่าจะออกนะและเงากูไม่สร้างด้วยไงประเด็นกูเหลือจัดเชื่อ ยังไงโอ้โหแชร์มินรอดแล้วมึงเบิ้ล2ดูทรงแล้วเบิ้ล2แน่นอนครับทรงนี้ ยังไงดีจ้าแชร์มิน ฮัลโหลยังอยู่ไหมครับมีคนอยู่ไหมครับ มาจากเบิ้ล2นะโอเคเบิ้ล2จริงๆครับผมสำหรับแชร์มินนะและน่าจะใช้ความสามารถระเบิดในแถวเดียวกับเราและน่าจะโดนเรียกเงานะครับยังไง ฮัลโหลอยู่ไหมมีคนอยู่ไหมครับ โอเคเลือก warp ไม่ warp นะจ๊ะ auto ไปแล้วครับล่าสุดหลุดไปแล้วนะสำหรับแชร์มินนี่ถ้าเขาเป็นคนนี่ผมโดนไปนานแล้วโอ้โห skill ไม่อวยมันช่วยไม่ได้นะแต่ว่าเขาหลุดไปแล้วนะครับผมนี่เป็น bot นะ ก็นะอย่างที่เห็นนะครับมันโจมตีอะไรเราไม่ได้ขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นคนผมนี่ตุยไปแล้วนะช็อตเมื่อกี้ แล้วก็3มาจาก bot นั่นเองนะครับไม่ทำการ warp แน่นอนนะสำหรับเจ้า bot ตัวนี้นะครับผม ถือว่านะมารีวิว skill เผื่อกันขโมย marble มันออกนะนี่เราที่เรารีวิวมาเจ้าตัวกันขโมย marble ยังไม่ได้แสดงผลเลยนะสำหรับ costume 2นะครับ12มา นึกว่าจะไม่ออกซะแล้วขอเลือก warp ไปตรงนี้หน่อย skill สวยงามระเบิดสีออกแบบนี้ก็มาคุยกันหน่อยดูดจวบจาบแล้วหมวกป้องกันออก1ครั้ง ขอเบิ้ล2ได้ไหมแบบนี้ขอเบิ้ล2กูทอย2มึงออก3เจริญอ่อนญาติโยม ห่วยนอ ยังไง โอ้โหเป็นบอทมึงเบิ้ล2กูเป็นคนกูทอย2ออก3ความยุติธรรมมันอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลคุณโคโดโม และยังไงสิทธิทอยลูกเต๋าเหมือนครับ ว่าจังใส ว่าจังใสเฮ้ยเบิ้ล2 2รอบเลยเหรอฮัลโหลเกินไปเปล่าพี่ชาย พี่ชายเบิ้ล2รอบติดพี่ชายเป็นบอทนะ มาตาผมแล้วแหละแบบนี้ตาผมแล้วแหละมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อยโอ้โห มันยังรอด หมวกหมดโอเคหมวกหมดแล้วเดี๋ยว อ๋อโอเคมันโดนระเบิดสี นะครับหมวกเขาหมดนะจากการโดนเรียกนะ ถอยมาเอ้ยมึงเบิ้ล2อีกแล้วเหรอพี่ชาย เป็นบอทนะพี่ชายจะเบิ้ล3รอบติดแบบนี้มันไม่โอเคมากๆเลยนะแล้วเอ้ยเบิ้ล2เฮียนั่นนี่มึงเป็นบอทจริงๆปะเนี่ยฮัลโหล มายังไงอันนี้ไม่วาร์ปแน่นอนครับน่าจะได้ทอยต่อด้วยซ้ำนะสำหรับเจ้าบอทนะครับ แล้วยังไงนี่ถ้าเบิ้ลอีกรอบนี่มันเกินไปนะเบิ้ล5รอบติดเนี่ย เฮ้ย5รอบติดตัดมาที่ผมนี่ไม่เบิ้ลเลยเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าพี่ชาย อันนี้ ดูทรงแล้วนะครับการขโมยมาบงการขโมยมาเบิ้ลนะก็ ไม่น่าแสดงผลนะครับแบบนี้ยังไงดี โอเคครับเรามาทอย12หลังกันซะหน่อยครับสวยงามพระราม2มาคุยกันตรงนี้หน่อยโอเคระเบิดสีออกปักเขาให้และเรียบร้อยครับตานี้เป็นชัยชนะของแชมินนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูของเกมถัดไปดีกว่านะครับผม โอเคครับตานี้เรามาเจอกับคนเดิมเลยนะคนเดิมตาเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้เขาหลุดไปนะมาเจอกันอีกสักรอบหน่อย เขาน่าจะแก้มือเราแหละเมื่อกี้เขาเป็นบอทนะขนาดถ้าเป็นคนในผมบอกเลยว่าผมชิบหายไว้วอดแน่นอนครับเมื่อกี้ถ้าจะถอยเน่าแล้วก็เปิดเป็นคนแรกไง skill บอออกแล้วบอกเพื่อนรักยังไงดี ขออนุญาตทอย12หลังแล้วกันนะครับผมเราจะไม่ทำการทอยเขาเรียกว่าจะไม่เดินนะเราจะทำการ warp นะ จะพูดให้มันดูซับซ้อนทำไมอะเบิร์น2จังหวะนี้แหละต้องออกแล้วแป้นสวยงามระเบิดสีออกหน่อยไหมเรียกขังคุกระเบิดสีเงียบกริบโอ้โหสร้างเงานี้ระเบิดสีออกหน่อยก็ค่อนข้างที่จะสวยนะเมืองคูณ80เป็นที่เรียบร้อยโอ้ยเมืองคูณไวไวเลยครับผมสำหรับน้องแชมินของเรานั่นเองนะฮะมา12ไม่ใช่12 2มาตรงนี้ โอ้โหเอาเอ้ยโอ้โหผมลืมไปว่าผมทอย3รอบแล้วไงเบิ้ลตายหาดตายโหงแล้ว ชิบกายแล้วทุกคนชิบกายแล้วมาแล้วแกล่ะเขามาแล้ว รอบนี้เป็นคนรอบที่แล้วเป็นบอทน่าจะโหดน่าดูแล้ว skill ออกไหมกูว่าแล้วไงล่ะมันอวยแต่ตาที่แล้วแล้วที่เป็นบอทเลยได้เบิ้ล2 3รอบ4รอบ5รอบเนี่ยโดนแล้วครับระเบิดสี1กลุ่มนะตอนนี้เรายังไม่เห็นในส่วนของ skill costume นะครับแล้วโดนดูดไปแบบนี้โอเคเรามีหมวกป้องกันนะครับและเชิญโอเคหมวกหมดอย่างไวเลยครับช็อตนี้ ดีนะที่เงาเขาบอออกถ้าโดนออกนี่ดูผมนี่จบเลยนะแล้วเลือกที่จะ warp มาแบบนี้ครับเลือกที่จะจ่ายหรือไม่จ่ายโอเคมีเงินไม่พอทำอะไรไม่ได้แล้วก็โอเค skill costume ออกแล้วอันนี้พอใจผมแล้วแต่ผมโดนเรียกไงช็อตนี้โดนดูดเข้ามาโอเคกระต่ายออกนะครับ 50% นะแต่ค่าผ่านทางจะคูณ2นะครับ แต่ผมว่าผมชอบแบบเก่ามากกว่านะที่มันยกเว้นค่าผ่านทางแล้วไปเงาอะแล้วมันมาอีกแล้วไงมันจะทำยังไงช็อตนี้แล้วบทสีอีกแน่นอนครับมีเงินไม่พอทำอะไรไม่ได้นะครับระเบิดสีมาช็อตนี้โอเคป้องกันขโมยมาเบิ้ลยังออกดีแต่ว่าโดนดูดอีกแล้วจังหวะนี้กระต่ายขออีกรอบได้ไหมกระต่ายโอเคกระต่ายอรไทยออกเบิ้ล2จังหวะนี้ผมจะว้าว กูเบิ้ลซอง กูออกห้าอัลโหล มาแล้วเบิดสีตรงไหนดี แม่งเงยตรงนี้มาขังคุกโอขังคุก กูเหลือจัดเชื่อ สภาพมากครับ โดนแล้ว อันนี้โดนแล้ว โดนและโดนและแบบนี้โดนแน่นอนครับ ยังไงระเบิดสีโอ้โหกูโดนระเบิดสีอีก การขโมยมาเบิ้ลบอออก สร้างหลุมดำและโดนดูดโดนดูดแบบนี้ไม่ต้องสืบกระต่ายอีกสักรอบกระต่ายสวยกระต่ายเราออกดีอยู่นะกระต่ายเราออกดีอยู่นะกระต่ายโอ้โหมันวาร์ปแน่นอนไม่ต้องสืบแบบนี้ มันเล่นอยู่คนเดียวเลยอ่ะน้อยอ่ะ โดนแล้วโดนดูดแล้วโดนดูดโดนอยู่โดนต่อ ดูดไหมดูดไหมโอเคดูดไม่ออกแต่ระเบิดสีโอ้โห กัดขโมยบาร์เบิลกูโบออกอีกแล้วนี่กูออกแค่2รอบและโดนดูดมาแบบนี้กระต่ายไม่น่าออกและดูทรงถ้าออกมันก็จะเกินไปแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นชัยชนะของแชมินตัวธรรมดานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวน้องแชมิน costume 2นั่นเองนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า costume แรกเนี่ยใช้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะครับมันเอามา combo กับน้องแชมินได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านั่นเองเนาะซึ่งตัดภาพมาที่ในส่วนของ costume 2เนี่ยมันจะเน้นในการป้องกันเท่า ป้องกันขโมย marble นะครับโดยอนาคตเนี่ยถ้ามีจี้ป้องกันขโมย marble มาเนี่ยน้องแชมิน costume 1บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผมก็นะสำหรับใครที่ทำเจ้าตัวน้องแชมินนะครับผมทำ costume ไหนกันไว้บ้างนะครับแล้วก็ โดนกันไปกี่เพชรนะครับผมก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับน้องฟ้านะครับที่ให้ ID เรามายืมรีวิวในครั้งนี้นะครับผมขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่เข้ามารับชมใหม่เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปได้ต่อไปนั้นไว้เจอกันครับผม see you next video ครับ